ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม THE LAW นะครับตอนนี้เราอยู่กันกับการลง mod ของเกม Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับขอโทษที่เมื่อวานไม่ได้มาอัพคลิปให้ดูนะครับก็คือผมอยู่ในช่วงที่ผมจะต้องฝึกงานนะครับก็คือไม่มีเวลาเลยนะครับกลับมาก็เหนื่อยแล้วนะครับโอเควันนี้ก็ว่างแล้วนะครับผมอาจจะแวะมาแค่เสาร์อาทิตย์นะครับเพราะว่าผมฝึกงานจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับวันนี้อยู่กับ mod ที่มีชื่อว่า Yakuza0 Kazuma Suits นะครับสูทนี้ก็จะเป็นสูทแนวยากุซ่าแนวแก๊งมาเฟียอะไรก็ว่าไปนะครับภาพประกอบก็มีประมาณนี้นะครับอาเธอร์ใส่ชุดคลาวด้วยครับใน GTA ภาค 3 นะครับถ้าใครเคยเล่นของค่าย Rockstar เหมือนกันนี่แหละแต่ว่าเราจะใส่ชุดสีขาวๆนะครับเสื้อภายนอกสีขาวเสื้อข้างในสีแดงนะครับมีลายด้วยประมาณนี้นะครับนึกถึงหนังเรื่อง Scarface เลยนะครับที่รับบทโดยอัลปาชิโน่นะครับก็รุ่นเก่าเลยนะครับชุดนี้จะเหมาะกับผมสั้นนะครับผมลอง test แล้วลงได้นะครับแต่ว่าผมจะไม่ test แบบนี้นะแบบนี้มัน bug นะครับ เข้าร้านเสื้อผ้าปุ๊บพอจะเลือกเสื้อผ้ามัน bug เลยนะครับคือมันค้างเหมือนมันทะลุ map อะไรสักอย่างแล้วมันกดอะไรไม่ได้เลยผมก็เลยต้องกด exit ทางนี้มันก็เลยออกเกมได้ผมก็เลยจะไม่ใช้แบบนี้นะครับไม่ไปร้านเสื้อผ้าไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับวันก่อนก็ไม่เป็นก็จะต้องใช้ Rampage แทนนะครับวันนี้ก็ลงง่ายๆครับก็ไปที่ไฟล์ได้เลยนะครับก็ผมก็โหลดเวอร์ชันนี้นะอันแรกสุดเลย9 November 2024 ก็กด Manual Download ไปได้เลยนะครับผมก็โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นไฟล์รูปหนังสือนะครับเป็นไฟล์ WinRAR ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับจะมีอยู่1ไฟล์นะครับให้เรากดเข้าไปในคำว่า Kazuma นะครับ กดเข้าไปที่ Steam นะครับ ให้เรากด Ctrl A เพื่อคลุมดำให้หมดนะครับอันนี้ไม่ต้องไปกด Ctrl นะอันนี้แปลว่าย้อนกลับไปนะครับก็กด Ctrl ค้างแล้วก็กดคลิกซ้ายนะครับ ต่อไปก็เปิดไฟล์ Red Dead ของเราขึ้นมาไปที่ LML นะครับ ไปที่ Steam จากนั้นก็เปิดไฟล์ WinRAR แล้วก็ลากมาตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คลิกซ้ายลากมันก็จะไปทั้งหมดนะครับผมก็ลงเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลงประมาณนี้ก็ไปเจอกันในเกมเลยครับว่า mod ที่เราลงจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Red Dead ของเราแล้วนะครับก็จะสังเกตได้ว่าผมลงติดนะครับก็คือก่อนที่ผมจะใส่เสื้อผ้าพวกนี้ผมจะต้องไปที่ Rampage นะครับเปิด Rampage ขึ้นมานะครับ mod ที่เราลงเราจะสามารถเรียกมันมาโดยการใช้ Rampage เป็นสื่อกลางนะครับ ให้เราไปที่ Player นะอันดับแรก มาที่ Wardrobe เหมือนเดิม แล้วเรามาที่เสื้อคำว่า shirt นะครับนี่ shirt แล้วเราเลือก บรรทัดที่31นะครับ พอเราเลือก31กด enter ปุ๊บมันก็จะใส่เสื้อตัวนี้นะครับต่อไปก็เป็นกางเกงนะครับ กางเกงจะชื่อว่า pants นะครับ นี่ pants จะอยู่ในบรรทัดที่42นะครับ กด enter ปุ๊บมันก็จะใส่กางเกงที่เหลือท่านผู้ชมก็ไปใช้ Rampage แต่งเอาได้เลยนะครับรองเท้าก็ไปหาคำว่าโชว์นะครับ อยากใส่หมวกก็ไปที่ hat นะครับ ผมก็เอาหลายอย่างออกเลยนะครับ กระเป๋าออก นี่คือกระเป๋านะครับ belt คือพวก เข็มขัดก็ disable เป็นการเอามันออกไปนะครับ การ belt ก็ disable อันไหนที่มันเกี่ยวข้องกับปืนหรือเข็มขัดปืนก็ disable ไปหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ เราก็จะได้ชุดเท่ๆ แนวมาเฟีย หรือยากุซ่า ชุดที่ไม่มีเน็กไทนะครับ ผมจะเคยดูหนังมันจะอยู่ในยุคที่ 1980 นะครับ คล้ายๆกับ ใน GTA Vice City นะครับ ประมาณนั้น แต่ว่าชุดนี้ผมชอบคนใส่ที่สุดที่เป็นนักแสดงชื่ออัลปาซิโนในเรื่อง ไอ้สกาเฟสนะครับ ไอ้หน้าบากนั่นเองนะครับ ที่เขาจะมีคำพูดเท่ๆ ในฉากสุดท้ายนะครับ Say hello my little friend นะครับ คือจะถือปืนใหญ่ๆนะครับ โอ้ม้าไม่อยู่ เดี๋ยวเราเสกอาวุธมาแทนก็ได้นะครับ ผมว่าจะเอาอาวุธจักรมา แต่ไม่เป็นไรช่างมันนะครับ Weapon Locker เอาอะไรออกมาใช้ดีวะ สะพายอะไรก็ได้วะ โอเค ในหนังมันจะเป็นฉากที่ตัวละครอยู่ในคฤหาสน์สวยๆเขาก็จะชักปืนออกมาเขาก็จะพูดว่า Say hello my little friend ปาบ Say hello to my little friend <laughs> ยิงแม่งให้หมด <laughs> เฮ้ยตำรวจตำรวจ หมันไส้ตำรวจวะ แน่จริงมึงก็มา <laughs> ตอนนี้เราเป็น อาเธอร์ อะไรไม่รู้นะครับ จำชื่อไม่ได้ ชื่อว่าบ้าอะไรวะอีกคนนั้น ในหนังช่างมันเถอะ ยิงแม่งอย่างเดียวก็พอนะครับ <laughs> ระบายอารมณ์ ยิงแม่งหมดฆ่าหมดนะครับ ทุกคนมันก็เลวมันเหมือนกันนั่นแหละเฮ้ย อะไรมึงทำเป็นหลบ ไม่มีใครดีสำหรับกูหรอกเว้ย ทุกคนมันก็ เลวหมด <laughs> กูจะหนียังไงวะเนี่ย ไม่มีม้าเลย ไอ้เหี้ย ยิงกระบาลแม่ง ถอยหลังยิงเป็นไงเท่ไหมล่ะ <laughs> ใครวะ <laughs> หนีก่อนแม่งไม่มีรถมาแถวนี้เลยหรือไงวะ เฮ้ยเมาส์แบตอ่อนมั้ง ยิงเฮ้ยทางออกอยู่ใกล้ๆนี่ ปีนกำแพงไปก็รอดแล้วนะครับ มาร์กไว้ นี่ถอยหลังยิงเป็นไงล่ะ <laughs> โคตรเท่โอ้โหไปไม่ได้วะ ทางออกอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เข้าได้ไหมเข้าได้ไหม เข้าได้กูก็หนีที หนีแม่งทางนี้เลยสู่ศาล มึงกล้ามาหรือเปล่าล่ะ ทางออกอยู่ไหนวะ ปีนได้ไหม ตั้งหลักก่อน โดดแม่งเอ้ย หนีได้หนีได้ถึงไม่มีม้าเราก็หนีได้นะครับ <laughs> เฮ้ยความสามารถจากเกม Assassin's Creed นะครับ กันแล้วก็ออกจากเขตสีแดงแล้วนะครับเราจะหลบอยู่ในพุ่มหญ้าก็ได้นะครับแต่ว่า บางครั้งตำรวจมันก็จะเห็นง่ายๆไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรครับถือปืนเฉยๆครับ ถ้าเรายิงปืนมันจะมาได้นะครับพวกตำรวจ ต้องให้ไอ้ป้ายนี่ หายไปก่อนนะครับ บักและซ้อนกัน <laughs> นายรู้จักปืนลูกซองไหมเพื่อน Say hello to my little friend <laughs> ตายหาไปซะ ก็ประมาณนี้สำหรับชุดมาเฟียนะครับชุดยากุซ่าก็ได้อยากเล่นเป็นบทไหนชุดนี้มันก็ได้ทั้งสองประเทศโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมคลิปของผมนะครับ